When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่อยู่ปลายทางนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนในชั่วโมงนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาวนะคะ เราเรียนไปแล้วเรื่องในการวัดความยาวนะคะหน่วยที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันมีหน่วยอะไรบ้างนะคะ หน่วยเซนติเมตรกับ เมตรถ้าหน่วยเซนติเมตรกับเมตรก็เป็นหน่วยนะคะวัดความยาวอยู่ในระบบ อะไรคะ เมตริกบางคนทราบนะคะว่าหน่วยที่เราใช้เนี่ยที่เราใช้กันเป็นประจำก็คือเมตรกับเซนติเมตรแต่นักเรียนไม่ทราบว่าเขาอยู่ในระบบอะไรใช่ไหมคะหน่วยเมตรกับเซนติเมตรอยู่ในระบบ เมตริกนะส่วนอีกหน่วยหนึ่งที่ใช้นิยมใช้เหมือนกันก็คือ อะไรคะนิ้วซึ่งอยู่ในไม้บรรทัดของนักเรียนใช่ไหมคะหน่วยนิ้วนั้นก็อยู่ในระบบ อะไรคะอังกฤษนะนักเรียนต้องทราบด้วยนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าในการวัดความยาวนะคะซึ่งเราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือใช้ในการอะไรนะคะเปรียบเทียบใช่ไหมใช้ในการเปรียบเทียบเปรียบเทียบอะไรบ้างที่เรานิยมเปรียบเทียบกันก็คือเปรียบเทียบ ส่วนสูงเปรียบเทียบน้ำหนักอ่านะคะเปรียบเทียบความยาวนะเพราะดังนั้นนะเดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับหน่วยการวัดก่อนแล้วเราก็มาฝึกนะคะการเปลี่ยนหน่วยนะ เพราะว่าในการที่เราจะเปรียบเทียบได้ว่านะคะสิ่งไหนนะคะยาวกว่ากันหรือสูงกว่ากันหรือหนักกว่ากันเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกันก่อนใช่ไหมคะเราถึงสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ นะดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นการฝึก นะเพราะชั่วโมงที่แล้วนะคะได้ให้ตัวอย่างเรื่องการเปลี่ยนหน่วยไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวชั่วโมงนี้จะลองฝึกดูนะว่าที่เรียนมาหนึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้จะทบทวนให้อีกหน่อยนึงนะคะนักเรียนสามารถทำได้ไหมนะพร้อมยังคะ เรามาดูการ วัดความยาวก่อนนะคะหน่วยวัดความยาวก่อนทบทวนก่อนนะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะไม่ต้องจดแล้วนะคะในหนังสือก็มีแต่เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนนี้ไม่ค่อยได้ดูหนังสือเพราะฉะนั้นถ้าทบทวนปุ๊บแล้วเราเรียนต่อเลยนะคะนักเรียนอาจจะพอเข้าใจบ้างนะแต่ถ้าขึ้นเรื่องเลยเนื้อเรื่องเลยบางคนนี่ยังงงนะคะเพราะว่าจำไม่ได้ว่าจะเราจะเปลี่ยนนะคะหน่วยวัดความยาวนะอะไรเป็นยังไงอ้าวมาดูเลยนะคะ หน่วยแรกนะคะซึ่งเราบอกแล้วว่าเป็นหน่วยที่เรานิยมใช้มากเลยก็คือหน่วยนะคะวัดความยาวในระบบเมตริกไม่ต้องจดแล้วนะคะเพราะนั้น ไปอย่างเร็วก็คือสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนะคะต่อไปหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรแล้วก็ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะคะ คราวที่แล้วเคย ให้นักเรียนสังเกตแล้วใช่ไหมคะในเกี่ยวกับการวัดความยาวเนี่ยอย่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตรอะไรเป็นหน่วยใหญ่ เซนติเมตรนะเซนติเมตรกับเมตรอะไรเป็นหน่วยใหญ่ เมตรเมตรกับกิโลเมตรอะไรเป็นหน่วยใหญ่ อ่ากิโลเมตรนะคะเราทราบแล้วแล้วคราวที่แล้วก็ให้นักเรียนฝึกการเปลี่ยนอะไรนะคะหน่วยว่าเวลาเราจะเปลี่ยนจากหน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่หรือหน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อยเราทำยังไงยังจำได้ไหมคะ ต่อไป หน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษ สิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งฟุต สามฟุตเท่ากับหนึ่งหลา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หลาเท่ากับหนึ่งไมล์นะคะอันนี้เป็นระบบอังกฤษแล้วก็นักเรียนจะเห็นว่าที่ใช้ก็คือนิ้วกับฟุตอยู่ใกล้ตัวนักเรียนก็คือในไม้บรรทัดนั่นเองสิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งเลยคะหนึ่งฟุตแสดงว่าไม้บรรทัดเนี่ยมีความยาวหนึ่งฟุตแล้วก็สามฟุตเท่ากับหนึ่งหลาเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าหนึ่งหลาเนี่ยก็กี่ไม้บรรทัดสามไม้บรรทัดกี่เซน กี่เซนติเมตรเก้าสิบเซนติเมตรเพราะหนึ่งไม้บรรทัดมันมีสามสิบเซนติเมตรสามไม้บรรทัดก็เป็นเก้าสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นหนึ่งหลาก็เท่ากับเก้าสิบเซนติเมตรอ่ะชั่วโมงชั่วโมงที่แล้วครูให้นักเรียนเทียบหลากับอะไรจำได้ไหม อ่าถ้าใครจำได้แสดงว่านักเรียนได้ฟังหลากับอะไรคะ เมตรว่าหลากับเมตรน่ะอะไรมีความยาวมากกว่ากันเห็นไหมเราจะเปรียบเทียบหลากับเมตรว่าอะไรมีความยาวมากกว่ากันเราต้องเปรียบเทียบให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกันแล้วเราจะเปรียบเทียบไงให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกัน แสดงว่าเราก็ต้องทำหลาให้เป็นอะไร อ่าเป็นเซนติเมตรหนึ่งหลามีเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งเมตรก็มี หนึ่งร้อยเซนติเมตรเห็นไหมคะเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นเซนติเมตรเปลี่ยนจากหลาให้เป็นเซนติเมตรเพราะมันเป็นหน่วยเดียวกันแล้วเราก็สามารถทำไมได้ละเปรียบเทียบได้นะคะดังนั้นอะไรความยาวอะไรยาวมากกว่ากันเมตรกับหลา หนึ่งอ่าเมตรเห็นไหมคะเพราะเมตรมันมีหนึ่งร้อยเซนแต่หลามันมีเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ พอเข้าใจไหมคะในการเปลี่ยนหน่วยนะ อ่าต่อไป มาดูหน่วยการวัดความยาวในมาตราไทย ใครจะมาพูดแทนครูเนี่ย สิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งคืบ ใคร จะอธิบายได้นะคะเพราะนักเรียนอาจจะมีความรู้เดิมแล้ว มีไหม อ่าสิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งคืบ นะคะหนึ่งคืบนักเรียนก็คงจะทราบว่าประมาณไหนใช่ไหมคะอ่าในลองทำที่คืบหนึ่ง นะคะคงจะรู้ใช้อวัยวะส่วนตัว นะคะของตัวเองคืออะไรคะมือนะหนึ่งคืบสองคืบเท่ากับหนึ่งศอกนะคะแล้วก็สี่ศอกเท่ากับหนึ่งวาอ่าโดยเฉพาะวาวานี่จำให้ได้เลยทำไมคะกางแขนออกไปทั้งสองข้างเลยเหยียดตรงเลยนะคะ ยี่สิบวาเท่ากับหนึ่งเส้นนะคะ สี่ร้อยเส้นเท่ากับหนึ่งโยชน์เพราะฉะนั้นวากางแขนไปเห็นไหมนะคะ วากับที่เรานิยมเปรียบเทียบก็คือวากับเมตร อ่ามาดูระบบอังกฤษเทียบกับระบบเมตริกหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรนะคะหนึ่งหลาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่สี่ เมตร ต่อไปเห็นไหมคะหลาไม่ถึงเมตรนะเพราะหลามันมีแค่เก้าสิบเซนเมตรหนึ่งมีร้อยเซนหนึ่งไมล์เท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้าสาม กิโลเมตร ต่อไปมาที่การเปรียบเทียบหน่วยความยาวที่นิยมใช้นะคะก็คือวากับเมตรหนึ่งวาเท่ากับสองเมตรเมตรเป็นระบบเมตริกวาเป็นระบบ ไทย หนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรจำไว้นะคะที่ต้องนำมาใช้บ่อยๆ ระบบอังกฤษเทียบกับระบบเมตริก หนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรหนึ่งหลาเท่ากับเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งหลาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่สี่ เมตรนะคะอันนี้อังกฤษเทียบกับเมตริกหนึ่งฟุตเท่ากับสามสิบเซนติเมตร หนึ่งไมล์เท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้าสาม กิโลเมตรนะคะ อ่ะมาดูการเปลี่ยนหน่วยความยาว นี่รู้สึกว่าเป็นการบ้านให้การบ้านไปแต่ที่ส่งส่งมารู้สึกว่า ก็ยังมีผิดบ้างนะคะนักเรียนดูแล้วก็ไปแก้ไขอันนี้ที่มาทบทวนให้นะคะการบ้านมาทบทวนให้เพราะว่าต้องการนักเรียนแก้ไขด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เริ่มฝึกนะคะมีอีกหลายข้ออ่านักเรียนดูเลย จงเปรียบเทียบความยาวในแต่ละข้อต่อไปนี้แล้วระบุความยาวที่มากกว่า นะคะเขาให้นักเรียนเปรียบเทียบความยาวดังนั้นในการเปรียบเทียบนักเรียนต้องทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันใช่ไหมต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน อ่าดูเลยนะคะที่ใครที่ทำทำไปแล้วบางคนไม่ได้ทำ นะคะ ก็มีทำส่วนน้อยใครทำแล้วยังไม่ได้ส่งครูก็ ตรวจ ด้วยนะคะใครยังไม่ทำดูแล้วกลับไปทำใครที่ทำแล้ว นะคะที่ผิดนะคะแก้ไขไปให้บ้างแล้วบางบางข้อก็ยังไม่ได้แก้ไขนักเรียนก็ดูนะคะอ่ะเขาบอกสุดาสูงหกฟุต กับดวงใจสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบความสูงของสุดากับดวงใจ หน่วยของหน่วยที่เขาวัดมาสุดาเขาวัดเป็นฟุตแต่ดวงใจวัดเป็นเซนติเมตรดังนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกันอ่านักเรียนจะเปลี่ยนหน่วยฟุตให้เป็นเซนติเมตรหรือเซนติเมตรเป็นฟุตมันก็อยู่ใน อะไรคะ ว่านักเรียนจะวิเคราะห์และอยากเปลี่ยนหน่วยอะไรให้เป็นหน่วยอะไร นักเรียนคิดว่านะคะในการจะเปลี่ยนหน่วยนักเรียนคิดว่าจะเปลี่ยนหน่วยอะไรให้เป็นอะไรดี จะเปลี่ยนฟุตให้เป็นเซนติเมตรหรือเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นฟุต คะ ฟุตเป็นเซนติเมตรถ้าเปลี่ยนจากฟุตเป็นเซนติเมตรก็แสดงว่าเราเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยย่อยถูกไหมเพราะหนึ่งฟุตมี อ่าหนึ่งฟุตมีเพิ่งผ่านไปหยกหยก หนึ่งฟุตมีสามสิบเซนเห็นไหมใครนึกไม่ออกก็นึกถึงไม้บรรทัดหนึ่งฟุตมีสามสิบเซนติเมตรเพราะนั้นฟุตเป็นหน่วยใหญ่เซนติเมตรเป็นหน่วยย่อยถ้าเราทำฟุตเป็นเซนติเมตรเราแสดงว่าเราทำจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเราก็ใช้วิธีการทำไมทำหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยคูณใช่ไหมชั่วโมงที่แล้วสอนไปแล้วถ้าเราทำจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเราก็ใช้วิธีการคูณถ้าหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่เราก็ใช้วิธีการหารและนักเรียนชอบการคูณหรือการหาร อ่าส่วนใหญ่ทุกคนชอบการคูณใช่ไหมคะแต่ถ้าทำเซนติเมตรมาให้เป็นฟุตนะแล้วก็แสดงว่าทำหน่วยย่อยให้เป็นหน่วยใหญ่เราก็ต้องมาหารเพราะนั้นทำได้นะคะจะทำวิธีไหนก็ได้แล้วเราก็แต่ต้องทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันแล้วค่อยมาทำไมคะเปรียบเทียบอ่า แต่เมื่อกี้นักเรียนบอกว่า ชอบทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยเพราะชอบการอะไรมากกว่าการคูณอ่ะทีนี้ วิเคราะห์แล้วใช่ไหมคะว่าจะทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยก็คือทำฟุตให้เป็นเซนติเมตรนะแล้วก็เอาเซนติเมตรไว้ทางขวาฟุตไว้ทางซ้ายสัมพันธ์กันไงคะ สัมพันธ์กันไงคะหน่วยใหญ่ก็ขึ้นว่าอะไรคะหนึ่งหนึ่งอะไร หนึ่งฟุตเท่ากับ สามสิบเซนติเมตร อ่ะโจทย์ให้อะไรมานำมาเขียนก่อนก็ได้นะคะนำมาเขียนก่อนบอกหลายครั้งแล้วโจทย์วิเคราะห์นะคะเรียบร้อยแล้วเวลาเขียนก็โจทย์ให้อะไรมาก็นำมาเขียนสุดาสูงหกฟุตดวงใจสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรอ่ะคราวนี้เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วเราต้องการทำฟุตให้เป็นเซนติเมตรนะคะมันสัมพันธ์กันไงเราก็ใช้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะหรือทำเป็นนิ้วก่อนก็ได้ทำได้หลายรูปแบบเห็นไหมทำฟุตให้เป็นนิ้วหรือทำฟุตให้เป็นอะไรเลยก็ได้เซนแล้วแต่นะคะอ่ะนี่ทำให้ดูเมื่อกี้เราทำเราวิเคราะห์ให้เป็นเซนใช่ไหมอ่ะแต่เราแต่ตัวอย่างนี้ครูทำมาเป็นนิ้วเห็นไหมคะเพราะนั้นเราสามารถทำได้หลายวิธี นะมันถูกทั้งนั้นหนึ่งฟุตเท่ากับสิบสองนิ้วอันนี้กี่ฟุต หกฟุตก็เป็นสิบสอง หก เจ็ดสิบสอง มีกี่นิ้วคะเจ็ดสิบสองนิ้วอ่ะต่อไปทำนิ้วเป็นเซน หนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรมีทั้งหมดกี่นิ้วเจ็ดสิบสองก็นำเจ็ดสิบสองไปคูณ คูณออกมาได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด เซนติเมตร ถามหน่อย ฟังนะคะเวลานักเรียนวัดความสูง นักเรียนจะวัดเป็นทศนิยมไหมคะ ไม่ วัดไหมคะ อ่าไม่วัดดังนั้นนักเรียนคิดว่าสุดาก็น่าจะสูงเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ให้เราใช้ค่าอะไรคะประมาณใครไม่ตอบค่าประมาณผิดไหมคะไม่ผิดใครจะตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด เซนก็ได้นะคะอ่าแสดงว่าวัดละเอียดมากนะคะแต่วัดการวัดความสูงกับวัดน้ำหนักเนี่ยเขาไม่นิยมวัดเป็นทศนิยมเอาเป็นจำนวนอะไรคะจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะถ้าวัดพวกนี้เราใช้ค่าโดยประมาณเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราใช้ค่าโดยประมาณนะคะเราก็จะบอกว่าดวงใจเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะคะอันนี้สัญลักษณ์ประมาณนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดแปด เราก็ปัดนะคะทศนิยมไปนะคะก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามอ่ะเราก็บอกว่าดังนั้นสุดาสูงกว่าดวงใจเพราะว่าดวงใจสูงเท่าไหร่คะหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าก็เอาความสูงสุดาตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามลบด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากับแปดเซนติเมตร ทันไหมคะ อ่า การบ้านให้ไว้นะคะเนี่ยตรวจด้วยให้เรียบร้อย